โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hot Wheels Unleashed นะครับผมซึ่งเป็นเกมแข่งรถใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งวางขายกันเมื่อวันที่ 30 นี่เองนะครับผมก็เป็นเกมแข่งรถ Hot Wheels นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก Hot Wheels อยู่แล้วนะครับผมซึ่งมีรถแบบว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่เกมนี้มันต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าเขาทำเป็นรถของเล่นเลยเว้ยทุกคนนี่เดี๋ยวจะพาไปดูรถนะครับผมเนี่ยทุกคนรถแต่ละคันเนี่ยคือเป็นรถของเล่นเลยนะเป็นเหมือนกับว่าเราเอาของเล่นมาแข่งกันจริงๆนะผมไม่ใช่แบบว่าเอารถ Hot Wheels ทำมาเป็นรถจริงๆนะปกติเกมอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นแบบว่าเป็น Hot Wheels แบบทำเป็นรถจริงๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นของเล่นเลยเว้ยทุกคนซึ่งมันดูน่าสนุกดีนะครับผมแล้วก็ซีรีส์ Hot Wheels เนี่ยมีรถค่อนข้างเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะโคตรๆเลยเนี่ยเป็นไงมี Camaro ด้วยทุกคนไม่รู้มี86ผมเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยแต่น่าจะมีนะครับนี่บอลชักเกอร์ Twin Mill ก็มีนะครับผมนี่ใครที่ชอบรถ Hot Wheels อยู่แล้วเนี่ย เฟี้ยวฟ้าวนะครับเกมนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นภาษาไทยด้วยทุกคนนะครับ เป็นเกมแข่งรถที่มีภาษาไทยแล้วก็เล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะเล่นออนไลน์ได้ สามารถสร้างสนามได้ด้วยนะครับผม เก๋ดีครับเกมนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปกันสักหนึ่งสนามครับผมผมก็เล่นไปแล้วนะครับสนามหนึ่งนะครับก็ถือว่าสนุกดีนะครับผม ไปด่านไหนดีอะไปด่านด่านนี้แล้วกัน นะครับผมเอารถอะไรไปดี เอาบอลชาร์เกอร์ไปดีกว่าทุกคน นี่ รถหัวกะโหลกนะครับผมด่านเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เป็นการเอาของเล่นมาแข่งกันจริงๆเว้ยทุกคนเหมือนกับว่าเราเล่นรถ Hot Wheels จริงๆนะครับทุกคนนะ มาครับพร้อม เกมนี้มีแบบว่า boost ในตรงในตัดด้วยนะครับผมนี่ ครับยิงในตัดได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เข้าโค้ง รู้สึกว่าเราจะต้อง drift นะครับ drift เพื่อเอาอันนี้เอาในตัดนั่นเองนะครับผม โอ้คันนี้ drift ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ไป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  เบียดกันหน่อยเบียดกันหน่อย drift โอ้โหคันนี้ไม่ drift เลยวะ <laughs> ไปครับผม พยายาม ตามเข้าไปครับ เย่ อย่ามาตามของแท้มาแล้ว เฮ้ยไม่ได้ดิของแท้มันชน <laughs> อย่ามาทำของแท้มันต้องชน เราจะไม่ชนครับเราจะดิฟ รถไม่ดิฟอ่ะ พยายามดิฟก่อนอึ๊บอย่างนี้ดิฟแล้วดิฟแล้วเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปครับผม อันนี้เราก็เล่น AI ระดับปานกลางนะครับไม่ได้เล่นแบบยากหรือว่าง่ายเกินไปนะฮะ โอ้โหนี่ขนาดปานกลางยังตามเขาไม่ทันเลยเนี่ย ไปครับยิงในตุส ยิงในตัส ไปไปไปอันดับหนึ่งต้องเป็นของเราเท่านั้น คันนี้มันไม่ยอม drift ทุกคนเหมือนเวลาโดนรถเบียดแล้วมัน drift ไม่ได้เลยครับผม นี่โดดแซงไปแซงไปเออไปครับนี่นี่นี่ ยิงในตัสไปโอ้โหยังนายอย่าบังดิโอ้โหอุตส่าห์ยิงในตัสโดนบังครับผม รถไม่ไปเลยครับ ไปเว้ยไปเว้ยรถแต่ละคันนี้ก็จะมี ความสามารถแตกต่างกันไปนะครับผมบางคันก็ drift ดีบางคันก็เร่ง speed ได้เร็วนะครับผม ไปครับโอ้โหรอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ยังอยู่อันดับที่6อยู่เลย ไม่ได้แล้ว อย่ามาตั้มจะมาอยู่อันดับ6นี้ไม่ได้โอ้โหชนขอบชนขอบ โอ้โหชนได้พอนี้อีก <laughs> ของแท้เริ่มมาแล้วโอ้โหอยู่อันดับ11มาไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาตั้มจะมาอยู่อันดับที่11ไม่ได้ ไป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  คันนี้มี boost น้อยว่ะ คันที่ผมเล่นก่อนหน้านี้มี boost ตั้ง 3-4 อันนะครับผม เฮ้ยเราไม่เน้น drift แล้วกันเราเน้นแบบขับให้มันรวดเร็วอะ รู้สึก บอลชาร์เกอร์นี่มันชาร์จ boost ได้นะครับผมค่อนข้างเยอะเลย ไปครับถึงมี boost น้อยแต่ว่าชาร์จเร็วอยู่นะ เออยังดีอยู่ยังดีอยู่อุ้ยโหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยเส้นชัยโอ้โหในตัดหมดก่อน <laughs> โอ้โหได้แค่ที่เท่าไหร่เอง ได้แค่ที่5เองนะครับผม โอ้โหเสียดายมากเลย <laughs> ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเราไปเล่นด่านนี้ดีกว่างั้นน่ะเล่นด่านนี้เดี๋ยวเราเอารถอะไรไปดีอ่ะอุ้ยคันนี้ความเร็ว4นะครับผมควบคุมได้ดีมากเอาคันนี้แล้วกันเปิดประทุนนะครับผมคันนี้น่าจะเฟี้ยวดีนะครับ มาครับผมไม่รู้ด่านเดิมหรือเปล่านะ ด่านเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ด่านนี้ผมจะต้องเอาที่1ให้ได้ครับผม เมื่อกี้รถไม่ถูกมือนะ <laughs> ไปครับยิงไอ้ตัดไป นี่ เอ้ยคันนี้ดิฟดีว่ะอุ้ยโอ้โหโดนเบียดโดนเบียด นายมาเบียดเราไม่ได้นะโอ้โหชนชนชน ไปครับไปครับ อย่าไปครับ อุ้ยคันนี้ดิฟดีมากโอ้โห แบบแทบจะเกาะไปกับถนนเลยครับทุกคน ไปเว้ยไปเว้ย นี่ คันที่ drift ดีก็ drift ดีมากๆเลยนะครับคันที่ drift ไม่ได้นี่ก็ drift ไม่ได้เลย <laughs> อยู่ที่รถด้วยนะทุกคน นี่โอ้คันนี้ drift ดีมาก แล้วก็นำเข้ามาแบบโคตรไกลดูดิโอ้โห drift โคตรสวย โดดไปครับจังหวะนี้ ยิงยาวโหไม่มีใครตามผมทันนะบอกเลย นี่มาอยู่ที่รถด้วยนะทุกคน คันที่แบบ drift ดีก็ drift ดีมากอ้าวไปชนทำไมวะเนี่ยกู <laughs> ไปครับในตัดมี3อัน ยิงยาวๆไป ไปครับผม ยูฮู ไปกันเลยโดดนี่ เสียงคันนี้เหมือนอย่างกับ RX7 เลยทุกคนนะ อุ้ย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 ไปชนทำไมเนี่ย <laughs> ทางนี้ต้องกว้างต้องขวาง ไปชนทำไม เสียงเหมือน RX7 เลยทุกคนนะ เสียงเหมือนเครื่องโรตารี่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่โอ้โหดิฟโคตรดีอ่ะ ชอบชอบชอบมาครับรอบสุดท้ายแล้วทุกคน เราอันดับหนึ่งอยู่นะครับผม โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ไปครับแวบ ยิงยาวไป นี่โอ้โหชนไม้กั้นอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันนำมาดักทางผมเฮ้ยทวินมิวแซง ทวินมิวแซงไม่ได้เบียดเบียดยิงไอ้ตัดหนีไอ้ตัดหนีครับ หนีไปหนีไป ไปหนีหนีหนี มันมาแล้วทุกคนเบียดมันเบียดมันอัดไม้ยิงไอ้ตัดหนีไอ้ตัดหนีครับ จังหวะนี้ไปครับ ทวินมิวมันแรงว่ะมันตามเรามาได้ทุกคนนะ ไม่ได้ไม่ได้โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนไปแล้วจังหวะนี้ ไม่อยู่แล้วครับอันดับหนึ่งครับผม นี่เจอรถถูกมือหน่อยนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ เย้ สุดยอด ในที่สุดยามาตั้มก็ได้อันดับหนึ่งสักทีนะครับ <laughs> ปลดล็อกด่านใหม่ด้วยเยี่ยมยอดอ๋อได้น็อตมาแล้วทุกคน มันสามารถแต่งรถได้ด้วยนะครับเกมนี้เราสามารถแต่งห้องใต้ดินของเราได้ด้วยนะครับผมเป็นเกมที่เฟี้ยวฟ้าวดีนะแต่งห้องได้สร้างสนามได้นะครับหรือว่าเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องออนไลน์นะครับพบล็อบบี้แล้วนะครับผมกำลังเข้าอุ้ยเจอรถหลากหลายมากครับผมรู้สึกว่าจะไม่มีรถเหมือนเราเลยนะอุ้ยคันนี้มีแลมโบด้วยว่าเฟี้ยวฟ้าวครับผมมาครับ แข่งออนไลน์นะครับคราวนี้มาครับผมพร้อมลุยครับสนามนี้ มีวนลูป3รอบ <laughs> โอ้ถ้าจะเวียนหัวน่าดูอ่ะ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล มาครับพร้อมลุย เหมือนเราไม่ได้ปิดไมค์นะครับผมอาจจะคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะ มาครับ3 2 1ไป ไปครับพุ่งแล้วจังหวะนี้ สวัสดีครับทุกคน อย่ามาตั้มมาแล้ว อุ้ย ในตัดหมดในตัดหมด เดี๋ยวโค้งเหรอโค้งเหรอโอ้โหไม่มีใครบอกเลยว่าโค้ง เอ้า ชนอีกวะโถ ไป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  โอ้โหอันดับ10เลย งานเข้าโอ้โหขึ้นเนินด้วย ขึ้นเนินด้วยทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหด่านนี้ แม่งมันว่ะ เอาเรื่องทุกคนนะครับ นี่ โอ้โหในตัดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโอ้โห เฮ้ย ยังไง ด่านนี้มันยังไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหมุนรถ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นด่านนี้ เอ้า เฮ้ย ยังไงวะด่านนี้เล่นยากมากว่ะ เฮ้ย เหวอเลย เจอด่านนี้เข้าไปผมเหวอเลยครับ เอาเรื่องว่ะ เจอด่านนี้เข้าไปผมเล่นไม่เป็นเลยอะ เฮ้ย ด่านนี้แม่งยากจริง ไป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  โหเนี่ยวนลูป3รอบ เอาไปนว่ากูไม่เล่นละ ออกดีกว่า ออกดีกว่าทุกคน เป็นด่านที่เล่นยากมาก คือแบบลอยกลางอากาศแล้วคือไปไหนต่อไม่รู้ <laughs> ผมว่าไปลุยสนามอื่นต่อดีกว่านะครับผม นี่มาสนามนี้แล้วกัน สนามไร้เทียมทานนะครับผม ไร้เทียมทาน เอารถอะไรไปแข่งดีวะเนี่ย อันนี้รถอะไรอะ ทอมอัพ ทูมอัพ ไฟคาร์ เฮ้ย คันนี้ค่อนข้างเท่ดีว่ะทุกคนนะ มันดูแบบ เหมือนรถปีศาจนะครับผม เอาไปแข่งดิ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เอารถปีศาจไปแข่งครับผม นี่ อ๋อ ชื่อด่านว่าลงรถนะครับผม ด่านนีออนซิ่งเนี่ย นี่ก็แปลภาษาไทยมาดีพอสมควรนะทุกคน มาครับ เจอกับรถมากหน้าหลายตามาก โห ออกตัวอันดับสุดท้ายเลย แสดงว่ารถเราแรงไง เขาให้ออกตัวอันดับสุดท้าย เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว มาครับ 3 2 1 ไป มาครับ มาครับ เฮ้ย คันนี้ในตัดไม่ได้เป็นถังว่ะ คันนี้ในตัดเป็นแบบว่าเป็นหลอดนะครับผม เฟี้ยวดี เฟี้ยวดี เฮ้ย แรงว่ะ คันเนี้ย เฮ้ย มีดิฟหน่อย มีดิฟหน่อย อันชืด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  ไปครับผม ตาม F1 ไป โอ้โห F1 วิ่งดีมากเลยว่ะ ดิฟโชว์ ดิฟโชว์ โอ้ย ระวังที่กั้น ไปครับ ไปครับ มาดิ เบียดกันหน่อย มาดิ F1 โอ้โห มันมีในตัดว่ามันหนีเราได้ ยังตามอยู่ ยังตามอยู่ แข่งกันทั้งหมด 3 รอบนะครับผม เบียดแม่มทีนึงนี่หมั่นไส้ F1 เนี่ย <laughs> โอ้ย มันมีในตัด นี่เราก็มี เราก็มี เราก็มีมา แต่ในตัดเราน้อยไปนิดนึง เราน้อยไปหน่อย ชาร์จ ชาร์จแล้วยิงครับผม ยิงครับ แซง แซง แซงไม่ได้ ในตัดผมน้อยมากเลยอะ มาครับ ดิฟ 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 เอาในตัดนิดนึง ไปเว้ย ไปเว้ย เก็บในตัสมาหน่อยนึงครับ แล้วก็วิ่งต่อไปโอ้โห F1 แม่งแรงจริง ผมพยายามเบียดมาก่อน <laughs> เอ้ยไม้กั้นเอามาวางไว้ทำไม โอ้โหดูดิ รถผมนี่เสียเปรียบ F1 มาทุกคน F1 มันเร็วมากครับ ไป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  ในตัดเราน้อยไปหน่อยว่ะ ถ้าในตัดเรามันยาวแล้วก็เยอะกว่านี้มันจะดีมากเลยครับ ดูดิมันยิงในตัดมันเลย โอเคครับดิฟเอาในตัดแล้วกันมารอบสุดท้ายแล้วด้วยโอ้โห แข่งกับ F1 ครับตอนนี้ชิงอันดับหนึ่งกันอยู่ ไอ้มันชนแล้วมันชนแล้ว หนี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  หนีครับหนีครับ หนีให้ได้ครับ โอเคโอเคคันนี้ดิฟไม่ดีว่ะ ดิฟแย่มาก โอ้โห เบียดมันเบียดมัน เบียดมัน โอ้โหเบียดมันครับ โอ้โหมันหนีมันหนี มันหนีแล้วก็ตาม มันหนีแล้วก็ตามครับ ตามครับมาครับ ได้อยู่ว่ะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเสียงมันติดแต่ตัดปูดปาดปูดปาดมาเลย มาดิมาดินายจริงนายก็มา อุ๊ยอุ๊ยดิบไม่สวยเส้นชัยเส้นชัยมาแล้ว อันดับหนึ่งครับ เย้ บอกแล้วไม่มีอะไรที่เหยียบมาตั้มทำไม่ได้นะ <laughs> เกือบแพ้แล้วไหมล่ะเมื่อกี้ โอ้โห รถแต่ละคันนี่มันก็วิ่งไม่เหมือนกันสักคันเลยครับทุกคนคันเมื่อกี้ก็แบบว่าขับยากมากนะครับ ยากถึงยากที่สุดเลยนะฮะ มาต่อไปด่านนี้เขาบอกให้เราเข้าที่หนึ่งนะครับไปให้ถึงโพเดียมนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนรถบ้างอันนี้รถอะไร รถมังกรเฮ้ยไม่ใช่มังกรดิรถฉลาม Shark Bite นะครับผม Shark Bite จาก ซีรีส์ Street Beast นะครับผมเฮ้ยรถฉลามมาทุกคน เท่ไปอีกแบบเนี้ย แต่ boost มีน้อยไปหน่อยว่ะ เอาคันอื่นไปดีกว่า บอลชักเกอร์นี่แล้วเรื่องเลยขับยากมากนะครับผมเอา Twin Mill แล้วกัน มาเอา Twin Mill ไปแข่งบ้างบอกเลยว่ามันแน่นอนครับรถ2เครื่องยนต์เนี่ย เฮ้ยสถาบัน drift นะครับผม College Campus อ๋อ มาครับเขาบอกสถาบัน drift แสดงว่าด่านนี้มันต้อง drift แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ยลองมาดูกัน <laughs> ว่ามันจะมีที่ drift หรือเปล่า กับเจ้า Twin Mill ครับที่ two one ไป ยิงในตัดออกตัวไปครับ ออกตัวไปครับโอ้โหชนชนโอ้โหผมเบียดเขาตก สนามเลยว่าทุกคน โคตรโหด อุ้ยเก็บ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  เฮ้ยตรงนี้ drift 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปครับไปครับ ยูฮู ไปครับยิงยาว มีบงมีบูทมีบงมีบูท ไปครับ ไปครับแซงทางโค้งเป็นไงแซงทางโค้งครับผมวิด่านนี้มันอยู่อ่ะ มีที่ให้โดดด้วยนี่ไปครับ ดิฟดิฟดิฟหน่อยดิฟหน่อยดิฟหน่อย ไปครับ ไปยิงไอ้ตัดไปหนีหนี เฮ้ยวิ่งทางไหนวะเนี่ย มีให้เลือกสองทางด้วยว่ะ ออกซ้ายออกขวาได้หมด <laughs> อ่ะเราต้องวิ่งทางนี้ ไป ยิงไอ้ตัดไปครับ ดิฟนิดนึง นี่นี่โอ้โหโคตรสวย ไปไปไป รอบแรกเรายังนำอยู่นะครับผม โอ้โห คันนี้ดิฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนแต่พอดิฟได้อยู่เนี่ย เออได้อยู่ไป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  อย่าไปอย่าไปโอ้โหมันเว้ย ไปไปครับ โอ้โหรถตู้แบงแซง รถตู้แซงมาทุกคน เรามีในตัดเหลือเราแซงได้อยู่นี่นี่ ตัวนี้เป็นสนามแม่เหล็กนะครับผมทำให้รถเรานั้นมันวิ่งติดอยู่กับสนามได้นะครับ เป็นแบบลูกไฟฟ้าช็อตๆอ่ะ อุ้ยรถตู้วิ่งแรงว่ะ เมื่อกี้ดูรถตู้เราไม่เอาเพราะว่ามันค่าพลังมันน้อยนะครับผม แต่พอมาดู AI เล่นคือแบบทำไมมันแรงจังวะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิฟดิฟ ไปครับ ยาวไปยาวไป ดิฟโชว์ดิฟโชว์ ชนไปนิดนึง อย่างอันดับหนึ่งอยู่ครับผม ตามมาด้วยรถตู้ปริศนา มันมาไวมาก มันมาแบบผมตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว ผมก็พยายามหนีมันครับ พยายามหนีมันให้ได้ เข้าโค้งไม่ชะลอเข้าโค้งแบบเหยียบเลยนะครับไม่มีเบรก ไปครับ ยิงยาว เก็บบูท ยิงในตัดโอ้โห หลายสเต็ปมาก ไปยิงยาวไปครับผม ไหนมันยังตามมาอยู่เปล่าโอ้โหมันยังตามหลอกหลอนผมอยู่ว่ะ มันยังตามผมมาอยู่เลย ต้อง drift โชว์ไปนิดนึง drift โชว์ drift โชว์ drift โชว์แล้วก็เก็บ boost ครับปื๊ด ยิงไอ้ตัดหนี หนี หนีให้ได้ หนีให้ได้เร็ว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  อุ้ย โดนรถตู้ไล่ตามอุ้ยเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน drift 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 เอาน็อตเอาน็อต ยิงไปครับยิงไป นี่โอ้โหดิโคตรสวยเส้นชัยข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าเรียบร้อยครับผมอันดับหนึ่งฮะ นี่มันห้องทดลองวิทยาศาสตร์นี่หว่า เอามาทำเป็นสนามแข่งซะด้วยนะเว้ย <laughs> เนี่ยทุกคนมันคือรถของเล่นเลยนะปลดล็อกรางวัลสอบกี่โมงเขาก็ช่างจะแปลภาษาไทยมาเนาะ <laughs> เย้ได้น็อตมาเพิ่มอีก60ตัวนะครับผม ไหนลองออกไปดูดิเรามีน็อตเยอะขนาดไหนเรามีน็อต100กว่าแล้ว ผมว่าผมไปเปิดกล่องสุ่มเล่นดีกว่าทุกคนนะครับร้านค้ากล่องสุ่มผมมีกล่องสุ่มอยู่2กล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับดูซิว่าจะได้รถแต่ว่าเจ๋งๆหรือเปล่านะครับ ได้รถทั่วไปครับผม จูโบนชาร์จนะครับผม จาก X Racer นะครับแท็ก5นะครับผม ก็เฉยๆครับมันเป็นรถทั่วไปอะ เอา มาเปิดอีกรอบนึงกล่องสุดท้าย ดูซิได้อะไร และรถที่ได้ก็คือโอ้รถหายาก Fast g a s s e n นะครับผม สุดยอดคันนี้ความเร็วแตะไปที่5ขีดเลยนะครับ ความเร็ว5ขีดว่ะแต่การเร่งความเร็วค่อนข้างช้านะครับผม เฮ้ยเอารถคันนี้ไปแข่งดิรถหายากนะเว้ยมาทุกคนเดี๋ยวเราเอารถที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นะครับไปแข่งสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ กับเจ้า Fast g a s s e n นะครับผมจาก Hot Wheels Metro นะฮะ คันนี้ระดับหายากเลยนะทุกคน รถหายากผมว่ามันต้องวิ่งดีแน่เลย หรือเปล่า ต้องใช้คำว่าหรือเปล่าด้วยนะครับผม ไปพร้อมลุย แต่ว่าความแรงระดับ5ขีดเลยนะทุกคน แสดงว่ามันแรงมากทุกคนนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งขีดเดียวนะ <laughs> อัตราเร่งค่อนข้างช้านะครับผม มันคือรถดูดซ่วมหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนรถดูดซ่วมเลยนะ มาครับ3 2 1ไปโอ้โหพุ่งไปครับพุ่งไปพุ่งไป วู้ฮู้ <laughs> อุ้ยแรงจริงว่ะ กดในตัด2ทีขึ้นอันดับ1อ่ะทุกคนนะ แต่ว่า รถมันค่อนข้างดิฟไม่ได้เลย ดิฟยากเลยทุกคน โอเคนี่จะพอดิฟได้อยู่ ไปครับไปครับ ใครมาบีบแต่ไล่เหรอวะเฮ้ยเดี๋ยว สนามอยู่นี่ไปไหนวะกู <laughs> วิ่งเลยไปหน่อย วิ่งเลยสนาม โอ้ handling โคตรยากขับยากมาก ไปแต่ว่าความสนุกที่เต็มร้อยเลยครับผม รถขับยากก็จริงแต่ความสนุกเต็มร้อยครับ ยิงไอ้ตัดไป ไปครับไปครับ ยิงไอ้ตัดไปครับผม ผมว่าอันดับหนึ่งน่าจะมาแล้วล่ะ น่าจะมาเป็นของเราแล้วล่ะ หรือเปล่า อุ้ยเข้าโค้ง มึงโค้งดิเฮ้ยมึงโค้งดิ <laughs> รถไม่ยอมเข้าโค้งอะ รถไปไหนไม่รู้ ไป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 โอ้โหเดี๋ยวเลยโค้งนี้ยิงในตัด ยิงในตัดไป ยิงในตัดอีกทีหนึ่ง รถดูดซ่วมมาแล้วครับ <laughs> ไปครับผม ยิงยาวไป ยาวไปยาวไป โอ้โหอันดับ6อยู่ครับผมก็ยังตามกลุ่มอยู่นะ ยังไม่ถือว่ารั้งท้ายนะครับ เข้าโค้ง <laughs> ดิฟไม่ได้เลยไม่ต้องหวัง <laughs> ไม่ต้องหวังว่าจะดิฟนะครับ ไปครับยิงยาวอุ้ยรถถังแม่งมาแข่งกับเราด้วยว่ะ <laughs> รถถังก็มา ดู ไปครับยิงไอ้ตัดไป ในตัดมันขึ้นไวอยู่นะถึงไม่ดิฟมันก็ขึ้นนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยแหกโค้ง <laughs> อันดับ12เลย ไปไปไป รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้เรียบร้อยแล้วผม จะชนะเขาไหมเนี่ย รถดูดซ่วมเรา วิ่งไม่ออกเลย ไปครับไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบียดกันเบียดกัน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มึงอย่าเบียดกูสิรถกูเลี้ยวยากอยู่ โอ้โห เบรกดีๆครับเบรกดีๆครับเดี๋ยวเลย ว่าตอนแรกเราเลยไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปต่อไปต่อ อย่าไปครับอย่าไปเข้าโค้งยาก <laughs> โดนเบียดอีก <laughs> ไปครับ นี่มันบีบแต่เองนะทุกคนเวลาเรายิงไอ้ตัดเนี่ย ไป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  ไม่ได้อันดับโหลแน่นอนเชื่อผมแต่อันดับหนึ่งนี่ไม่รู้ ดูแล้วเหมือนไม่ได้ ดูแล้วน่าจะได้ยากมาก นี่นี่เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งเฮ้ยเฮ้ยหลุดโค้งหลุดโค้งหลุดโค้งอะไรของกูเนี่ย <laughs> อะไรของมึงเนี่ย โอ้โหรถหายาก ขับยากเลยสิโอ้โห ขับโคตรยากเลยครับ อันดับที่12 <laughs> โอ้ยตายตายตาย โอ้ เป็นรถที่ขับยากมากครับผมรถดูดซ่วมเนี่ย <laughs> ยอมใจรถดูดซ่วมเลย ก็โอเคครับผมวันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับผมจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการทำตอนต่อไปนะครับใครอยากดูตอนต่อไปก็เม้นๆบอกกันได้นะครับผมผมก็ไม่รู้จะเล่นต่อหรือเปล่านะเพราะว่าเกมมันเด้งค่อนข้างบ่อยครับผมตอนนี้ผมเล่นมาเกมเด้งประมาณ5ครั้งแล้วทุกคนซึ่งผมอัดหลายรอบมากนะครับกว่าจะได้คลิปคลิปเดียวเลยฮะแต่ว่าซื้อมาแล้วนะก็ น่าจะได้เล่นต่อแหละทุกคนนะน่าจะได้เล่นต่อเพราะว่าเกมก็สนุกดีนะครับ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย